ผมนะครับผมพอเขาถูกกันทั้งงานเลยนะครับผม
สาธุ
ถูกกันทั้งงาน
แล้วสิ
ถูกกันทั้ง
เลย
ได้บุญคักเนาะผู้เสียก็ได้เนาะสิได้
งานไม่ถูกแต่ที่คน ไม่ซื้อนะครับผม
ครับ
บุญเขาคักเนาะ
โอ้ประทับใจตรงนี้เคาะโลงถามเลยเนี่ยนะ
ใช่ไหมครับผม
เคาะลงบอกไม่ใช่
ผม
<laughs>
ก็ลงบอกผมนะ
เออเคาะลงบอกเลยเออ
เคาะโลงบอก
ก็ตรงอายุนะครับผมผมจุดธูปอยู่
อ่า
กับลูกกับแฟนผมนะครับ
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดนะฮะวัดสัมมณีนะครับผมวันนี้เรามา เจอพี่บ่าวนะครับผมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานเนาะพี่บ่าวเมืองใต้นะครับครับเราจะมาสอบถามแนวทางนะครับได้ยินข่าวว่าไปจองรถสี่ประตูเลยนะครับผมถูกจนได้ไปจองรถสี่ประตูแล้วนะฮะหลังจากที่รถ งวดก่อนๆเนาะถูกจนได้ซื้อบ้านซื้อรถนะครับผมรอบนี้นะฮะก็เลยไปจองสี่ประตูไว้แล้วนะครับหลังจากที่ถูกเยอะนะครับผมหกสามนะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางของพี่บ่าวเมืองใต้จะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่บ่าวนะฮะ
ดีค่ะ
ครับผม
พี่บ่าว
โอ้มาไม่ได้เจอกันนานได้
หลังจาก
ไม่เจอนาน
ห่างหายไปนานนะครับผมก็
ข่าวดี
กลับมา
เออ
หยุด
แล้วใช่ไหม
กลับมาแล้วครับกลับมาล่าฝันเหมือนเดิมถามว่า
ลาน กลับมาล่าฝัน
จากที่หยุดทำ YouTube
ครับผม
ถูกไหมถูกนะครับผมผมก็ถูกแต่ไม่ได้ลงให้ เอฟ ซี นะครับผม
ครับครับ
แล้วหยุดไปทำอะไรคะตั้งนาน
ก็ไปหยุดก็ไปขายของนะครับผมขายทุเรียนเสร็จพอหมดทุเรียนผมก็ไปขายหมูปิ้งหมูอะไรก็ทีนี้ก็ยาวเลยนะครับ
โอ้
อ
ผม
ค่ะ
พอหืมูปิ้งต้องขายทุกวัน
ม โอ้
หยุดไม่ได้
ขายแถวไหนคะ เอฟซีจะได้ไปอุดหนุน
ขายอยู่ขายอยู่หนองหานนะครับผมข้างโรงพยาบาลเก่านะครับผม
จ้ะ
ถนนโตลุ่งนะครับผม
ค่ะ
ตรงตรงข้างๆไปรษณีย์ใช่ไหม
ข้างๆไปสักขวัญนะครับงวดที่แล้วถามว่าหกสามได้เยอะไม่เยอะครับผม
อืม ถูกเยอะไหมพี่เบา
เยอะเยอะนะครับ
ที่ว่าจองสี่ประตูนี่จริงไหมครับผมใช่ไหม
จริงจริงจองไว้นะจองไว้แล้วนะครับผมไปออกปีใหม่นะครับผม
ว้าว
อ
จอืงไว้แล้ว
โอ
มพอดีสลองปีให้ม่
เอกสารก็ส่งไปแล้วนะครับยังขาดแต่ statement นะครับผมรอนั่น
ค่ะ
อืม
ปีใหม่
รอรอรุ่นปีใหม่
ครับผม
รอลุ้นปีใหม่
ถูกเยอะอยู่ผม
ได้อยู่ดอกเนาะ
หกสามใช่ไหมพี่เบา
หกสามก็เยอะก่อนหน้านั้นก็ถูกนะครับผมกับ
สาม
เอฟ ซี
กี่งวดติดแล้วพี่เบา
กับกับเอฟ ซี ผมถูกอยู่
กี่งวดติดแล้วครับผมที่ติดติดกัน
ปีนี้นะปีนี้
อ่า
ตั้งแต่หลังจากผมหยุด YouTube ไป สามสี่ เดือนผมก็ถูกอยู่ประมาณ สี่ห้างวดนะครับผมสาม
โอ
เอา
ตัวตรงก็มีนะ
้
ว่า
โอ
ครับผม
แม่นถือจนเศร้าเฮ็ด YouTube ว่ะเนาะบาทนี่พี่น้อง
้ เออ
เออ
มีเพื่อนบ้านถูกสี่ตัวอยู่รอบนึงเนาะสามตัวสี่ตัว
ผมถูกเพื่อนบ้านสี่ตัวนะครับผมซื้อเล่นๆวันนั้น
บาดคือคักแต่ว่า
โอ้
บาทนี้หกสามนี่ที่มาจังไดค่ะหก
โอ้
หกสามนี่คือ
สาม
อายุแม่ผมนะครับผมผมไปใต้มาเมื่อ ตอน
กี่วันนี้มันบ่
อาทิตย์ที่แล้วนะครับไป ทำ ศพให้แม่นะครับ แม่ผมเสียนะ
โอ
โอ
ครับ ผม้
แม่เสี
้
แม่
ย
เอา
เลย
เป็นอายุเหรอคะ
อายุแม่นะครับ ผมผมก็
ครับ
โอ้ยเสียใจน้ำเด้อค่ะ
ขอแม่แม่
เสียใจด้วยนะครับผม
ให้ แต่วันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ผมตัวเลข
อ่า
ฝันฝันแล้ว
ฝันแล้วแล้วก็ได้ตัวเลขมาแล้ว ตัวเลขก็แม่นั่นแหละครับเปิดกดให้ก่อนที่แกจะเสียแกก็บอกอยู่นะครับ
ฝัน
แกจะให้ลูกหลานรวยหมดทุกคน
เพราะแกชอบซื้อหวยนะพี่บ่าว
อ้าโต
แกชอบซื้อนะครับ
โอ
จะให้ลูกหลานรวยทุ
เออ
้
กคนคือมาค่ำนี่ทบาทนี่
แมน เออแล้วเบาอีหลีตัว
ปา
ไอไป
ป้
ครับพูดจริ
บุญเดือนสิบนะ
าด
งนะครับคุณเดือนสิบ
จะให้ลูกหลานรวยทุกคน
นะจะไม่
เออ
นั่น
ลำบากนะครับผม
ป้าด
นี่แหละครับสำคัญเลย
คือส่วนตัวแกก็ชอบเล่นหวย
ใช่ใช่ครับผม
อ
แกืก็เลยก็เสียก็เอาก็แสดงความเสียใจก่อนเนาะ
ม ครับผม
อันดับแรกค่ะเสียใจน้ำเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นไปแบบกระทันหันบอกค่ะหรือจังใดคือพอยินข่าว
ครับผม ครับ เพื่อนนอนนอนแล้วก็หลับไปเลยนะครับ นอนเฝ้าหลานเล่นโทรศัพท์อยู่นะครับก็หลับไป
อ๋อ
ก็ไปทำศพให้แกอยู่สี่ห้าวันสี่สี่ห้าวันนะครับผม
ทีนี้ โอ้ครับผม
แล้วก็แม่ก็
เสีย
ผมไปก็ตอนนั้นก็มีตังไปหมื่นกว่าบาท ผมก็ใช้จ่ายอะไรหมด แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจะไม่มี
อ่า
ตังค์จะขาดทุนขาดทุนอะไรมาจัดงานนะครับประมาณใหญ่นะครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็เลยแม่ให้หกสามนั่นแหละครับผม
เคาะลงบอกเลยนะ
เคาะลงบอกเลยนะครับผมตรงอายุเลยนะครับผม
เคาะลงบอกแม่เลย
แม่แม่แม่เป็นจุดธูปแล้วแม่ก็เคาะนะครับสามทีนะครับ
ครับ
ตรงอายุ
ตรง
ผมบอกคนในงานคนในงานถูกกันหมดนะครับ จากคนที่ว่าจะทำบุญคนละร้อยสองร้อยบางคนทำเป็นพันนะครับ
อืม
ผมใส่ซองให้
โอ
ร่วมบุญนะครับกับผมนะครับ
้
ผมพอเขาถูกกันทั้งงานเลยนะครับ
สาธุค่ะ
ผม
ถูกกันทั้งงาน
แล้วสิ
ถูกกันทั้ง
เลย
ได้บุญคักเนาะผู้เสียก็ได้เนาะสิได้
งานไม่ถูกแต่ที่คนไม่ซื้อนะครับผม
ครับ
บุญเขาคักเนาะ
โอ้ประทับใจตรงนี้ว่าเคาะโลงถามเลยเนี่ยนะ
แมนครับผม
เคาะลงบอกไม่ใช่
ก็ลงบอกผมนะ
เออเคาะลงบอกเลยเออ
เคาะโลงบอก
ก็ตรงอายุนะครับ ผมผมจุด
อ่า
เออ
ธูปอยู่กับลูกกับแฟนผมนะครับกับเจดำอ่ะแล้วก็เคาะตรง
อ่า
เจ้าก็ยินบ่
อายุกุกกุกสาม
แม่
โอ้
ที
ใช่ไหมเป็นคนเคาะเนี่ย
กระเดือกแลนออกมาเลยเหรอ
แมน
อือหือ
บ่ได้ฝันติ
เรารู้สึกว่าแม่
ขนลุกเลย
บ่ได้ฝันแม่นบ่
เราเราก็ได้ไม่ได้ฝันสดๆเลยก็
ปาดคนบ่
จุดอยู่หน้านั้นแล้วก็เสียงกุกกุก
เออ
บ่แลเอาแม่นข่อยกันแล้ว
สามทีแล้วผมก็บอกว่าถ้าใครอยากถูกเลขถูกหวยให้ซื้อตัวนี้
เขาแลนมาจนนอกแล้วมา
โอ
แต่ผมบอกก็เลยซื้อ้ไปเลยถ้า
เล่า
เล่าก็บ่ลง
คนอยากรวยก็
เออ
ร้อยคูณร้อยพันคูณพันไปเลยหกสาม
เรานอนตื่นเป็นว่าแม่ว่าแม่ ไอ้บ่าวนอนเฝ้าแม่ตั้งแต่แม่เสีย
หกสามสามหกผมบอกร้อยคูณร้อยไปเลย
เสียต้องกลับแล้วแม่ชอบ้ตัวไหนเอาไปวางซี
โอ
เออจะว่า
เออ
หกสาม
แมน
คือคุณแม่ที่เสียไปเคาะตรง
อายุ
หกสามตรงอายุเลยโอ้ยขนลุกเลยครับผมแล้วรอบ
ครับผม
เออ
นี้ท่านมาบอกยังไงครับพี่บ่าวครับ
รอบรอบนี้วันที่ยกศพแม่ไปวัดนะครับผม
อ่า
แม่บอกว่ายังพศเกิดนะครับผม
ยังพศเกิด
ยังยังบอกพศเกิดแม่รอบนี้สามตัวตรงนะครับ
โอ้เอะรอบนี้มาเข้าฝัน
ครับผมพศเกิด
ว่า พศเกิด
ครับผม
พศอะไรคะ
แม่เกิดพศสองห้าศูนย์สามนะครับผม
สองห้าศูนย์สาม
อืม
นั่นนะครับผมผมก็
อืม
ห้าศูนย์สาม
ผมก็ตัดออกมาสองประตูนะครับผม
ค่ะ
ครับ
สองห้าศูนย์กับห้าศูนย์สามนะครับผมแต่ผมจะเน้นที่ห้าศูนย์สามเยอะ
มันเป็นท้ายพอดีเนาะ
สุดเลย ครับผมมันเป็นท้าย
สวยด้วยโอ้
อืม
เลขตัวนี้ก็ดังอยู่ด้วยนี่เนาะ
ท่าน
ครับผม
อือฮึ
ท่านบอกว่าจะให้ลูกหลานรวย
แม่บอกแม่พูดตอนผมไปบุญศาสตร์เดือนสิบ
ครับ
ทางใต้นะครับ
อ่า
ถ้า เอฟ ซี ติดตามประเพณีบุญศาสตร์เดือนสิบก็จะรู้นะครับ
อ่า
ผมก็พาแม่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็เย็นก็ซื้ออะไรมาทำกินกันที่บ้านนะครับลูกหลานมากันครบหมดแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวจะให้รวยทุกคนเพราะลูกหลานยังลำบากอยู่
ครับ ครับผม โอ้
แม่พูดว่าจะให้ลูกลูกรวยทุกคน
แล้ว ตัวที่พี่บ่าวซื้อไว้เยอะๆอะค่ะ ที่แบบว่าสั่งจองลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เอาหมด
ห้าศูนย์สามครับผม
ห้าศูนย์สาม
ไม่ใช่ยี่สิบใบแล้วเหรอ
ตัวเน้นนะครับผม เยอะนะครับห้าศูนย์สาม
เน้น
เฉพาะ
ผมสั่ง
เลย
กับพี่บ่าวเนี่ยห้าสิบใบ
เออ
ยี่สิบใบ
เออ
ต่างหากอีกเป็นร้อยผมว่านี่
ครับผม ผมซื้อเยอะนะครับผมห้าศูนย์สามเพราะว่าแล้วผมก็ได้หกสามมาเยอะ
อืมเลขสวยเออ
ครับ
แล้วผมก็
แล้วก็ดังอยู่หาศูนย์นี่
โอ้
อืมเลขงามแล้วก็ดังพร้อม
นี่นะครับสองตัวก็ห้าศูนย์ศูนย์สามนะครับผม
ครับ
กลับเอาด้วยนะครับ เอฟ ซี
อ่า
นี่แหละครับผม
หกสามใครบอกพี่บ่าวก็คือใครถามบอกหมด
บอกหมดทั้งงานเลยนะครับผมถูกกันทั้งงาน
อืม
ถูกกันทั้งงานเลย
ครับ
อืม
บอกกันบอกก่อนวันหวยออกจนว่าบางคนกะว่ามาแล้วก็คืนหลังจะไม่มาอีกพอหวยออกหกสามมากันอีกนะครับคืนหลังมาทำบุญมาใส่ซองอะไร
โอ้คน
ยกหน่อยค่ะทีนี้
เพิ่มกันอีกนะครับผม
ครับ
นี่นะครับวันนี้นะครับผม
โอ
นี่
้ นี่นะครับผม โอ้
ถ้าใครเชื่อนะครับผมแต่ผมผมเชื่อนะครับเพราะแม่แม่เป็นคนชอบเล่นหวยด้วยและแม่บอกว่าจะให้ลูกหลานรวยนะครับผม
ครับ สองห้าศูนย์สาม คือท่านบอกว่าพศแม่ยังไม่ออกใช่ไหมครับ
ยังไม่ออกครับผม
โอ้
แม่ก็บอกแม่มาบอกว่าพศเกิดยังไม่ออก
อ่า ขอ ขออนุญาตนะครับพี่บ่าว ภายในสี่ตัวนี้ ตัดเอา
ตัดเอา
อาจจะเป็นสองสามก็ได้ สองห้าก็ได้ สองศูนย์ก็ได้ อย่างนี้หรือเปล่าครับพี่บ่าว
ครับผมใช่แต่ถ้าให้ผมชอบนะครับผมผมตัดห้าศูนย์กับศูนย์สามแต่นี่สามสามตัวบนนะครับผมตัดให้สองห้าศูนย์กับห้าศูนย์สาม
อ่า โอ้ อันนี้ความชอบส่วนตัวของพี่บ่าว
ความชอบส่วนส่วนตัวของผมแต่ผมจะหนักตรงห้าศูนย์สามนะครับผม
นะครับ ครับ หรือว่าใครจะสี่ตัวนี้ไปตัดเอาก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
อืม เพื่อเผื่อ เอฟ ซี อาจจะชอบสองห้าสองสามก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ห้าสาม
อ่าห้าสามก็ได้
แล้วแต่ แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับผม
ครับ อ๋อ ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางของพี่บ่าว
เป็นแนวทางนะครับผมนี่นะครับผม
นะฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่บ่าวนะครับ ที่เสียคุณแม่นะครับ
ครับผม
ครับ
กระทันหันเลยล่ะ
กระทันหันนะครับผม
กระทันหันนะครับผม
อืมบ่ป่วยบ่หยังเนาะ
เอา
บอกบอกป่วยบอหยังแม่ก็หลับไปเลยนะครับผมแต่ก็
ครับ
เราคิดอีกทีก็เป็นบุญของแม่นะครับผมที่ว่า
อืม ครับ ไม่ทรมานใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องให้ลูกไปเฝ้าไข้เฝ้าไรนะครับแม่ก็ไปสบายแล้ว
ใช่ครับผม อืม เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่บ่าวครับผม
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ